เรื่องเกี่ยวกับที่ดิน ท่านผู้ชมอันนี้คือเกี่ยวกับสปก.ใช่ไหม
ค่ะ
จะไปหนองวัวซอเอาเรื่องนี้ก่อน อันนี้เหมือนนายกจะต้องไปหลายวัน
สิบเอ็ดวัน
อ่ะพี่ไปหลายวันนะเคยได้ยินเพลงของชายเมืองสิงห์ไหม
น้องว่ายังไงนะคะ
พี่ก็จำไม่ได้หรอกเพลงเก่าเหลือเกิน ร้องนึกไม่ออก เอาเป็นว่าสี่คือวันนี้
วันที่สี่
ถึงสิบสี่เลย
ถึงสิบสี่เลย
ไปไหนก่อน
ไปออสเตรเลียก่อนค่ะ
อาเซียนออสเตรเลียครบรอบห้าสิบปี
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
เจ็ดถึงสิบสี่
ไปฝรั่งเศสแล้วก็ไปเยอรมนีนะคะ เป็นการเดินทางเยือนฝรั่งเศสกับเยอรมนีอย่างเป็นทางการ
นี่แปลว่าคงจะ ไปหลายวัน สิบเอ็ดวันใช่ไหม
สิบเอ็ด วันยาวเลยค่ะ
สิบเอ็ดวัน นักข่าวเหมือนถามเช็คบิลเลยอาจจะไม่ได้เจอคือท่านนายกเดี๋ยวนี้โลกมันแคบ อยู่ที่นั่นก็ถามได้ แต่เรื่องนี้อาจจะเนื่องมาจากกรณีที่นายก ได้โพสต์ข้อความ ปัญหาพระรามสองนี่ อาทาง สุขชาวบ้านโปรดฟังทางนี้ ท่านนายกโพสต์เองเลย เฟซบุ๊ก ว่ายังไง
ปัญหาการก่อสร้างถนนพระรามสองที่มีความล่าช้าและส่งผลกระทบกับประชาชนเป็นอย่างมาก ต้องได้รับการแก้ไขครับ ทั้งนี้มีสาเหตุมาจากการที่ผู้รับเหมาไม่ทำตามกรอบเวลาที่กำหนดในสัญญา และการควบคุมงานขาดประสิทธิภาพ
ก่อนเดินทางไปต่างประเทศ
ผมจึงได้เชิญอธิบดีกรมบัญชีกลางมา เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาและหา
นั่นก็แปลว่าเรียกมาคุยเลย
ใช่ค่ะ หามาตรการลงโทษบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างด้วย
อืม
โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ นอกจากที่จะมีการเลื่อนเกรดให้กับผู้รับเหมาที่ทำงานดีสำเร็จลุล่วงแล้ว ถ้าบริษัทรับเหมาก่อสร้างใดทำงานล่าช้าไม่ส่งงานตามที่กำหนดหรืองานไม่ได้คุณภาพ
อืม
ผมขอให้มีการตัดเกรดลงมาด้วย
อืม
คือปกติเนี่ยเลื่อนเกรดให้ ถ้าเกิดว่าทำงานได้ดีสำเร็จลุล่วงตามเวลา ทีนี้ท่านนายกบอกว่าจะขอให้ตัดเกรดด้วย ถ้าใครช้างานไม่ได้คุณภาพ
อ่า ขณะที่นี่ฮะ
ก็คือให้ทางอธิบดีกรมบัญชีกลางอะค่ะ รับไปเร่งหามาตรการจะได้นำไปสู่แนวทางปฏิบัติอย่างเร่งด่วน
อ่า เมื่อเช้าก่อนไปออกเดินทาง นายกรัฐมนตรีอย่างที่บอกไป อธิบดีกรมบัญชีกลางปัจจุบันก็คือคุณแพทริเซียมงคลวานิช เรียกมาพบที่สุวรรณภูมิเลยนี่หลายครั้งเวลาไปต่างประเทศนายกรัฐมนตรีเศรษฐาชอบเรียกใครต่อใครมา
ที่สนามบินค่ะ
แล้วหลายทีก็เกิดเรื่องหลายทีก็เป็นการติดตามงาน
ค่ะ ค่ะ
จำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
ที่เกิดเรื่องเรื่องอะไร
ตอนนั้น ดี เอส ไอ หมูเถื่อนมาคะ
หมูเถื่อน
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรนะการท่องเที่ยวอ่ะ
อ่า ใช่
จีนลาดตระเวนอ่ะ
<laughs> ตำรวจจีน
เออแต่เมื่อเช้านี้ท่านนายกพูดเองเลย
ค่ะ
เป็นการเรียกมาหารือเรื่องตัดเก็บผู้รับเหมานี่แหละเอาไปฟังเสียงดูเลย
กรมบัญชีกลางครับมาคุยกรมบัญชีกลางนี่มีหน้าที่ที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องท่านอธิบดีมาคุยเรื่อง เรื่องของเอ่อตัดเกรด ผู้รับเหมา เพราะอย่างที่บอกว่าเรามีการอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดอัปเกรดไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดผลงานไม่ดีใช่ไหมครับก็จะ ไม่มีการ downgrade เขาก็สบายใช่ไหมวันนี้มันต้องมีขึ้นได้ลงได้เหมือนกันนะครับก็ต่อเนื่องกันที่ท่านผู้สื่อข่าวถามเมื่อวานนี้เกี่ยวกับเรื่องพระรามสองด้วยเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนที่เราจะไม่ชัวร์ว่าเรา ว่าเราสามารถควบคุมผู้รับเหมาได้ทำให้เขาทำปฏิบัติตามสัญญาได้ นะครับก็ไม่อยากให้ ก็ไม่อยากให้พี่น้องเดือดร้อนจากที่ ถนนหนทางที่ไม่เสร็จตามเวลานะครับเป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้องดูแลตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับโดยโดยที่ต้องไปแก้ที่ที่โครงสร้างเหมือนกันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่มันต้องมีการแก้ไขนะครับ
นี่ท่านผู้ชม แหม่ พระรามสอง เป็นวาระที่ถามกันจริงจังเลยนะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไป มันก็ต้องไปดูเอาเวอร์ชั่นปีหกเจ็ดสักนิดหนึ่ง ซึ่งถือเป็นการกระตุ้นทีเดียว
ค่ะ
ที่ทำก็เพราะว่า
มาที่ถนนพระรามสองถนนที่ทำให้พวกเรามีความสุข
เออถ้าเกิดคุณสุริยะท่านสุริยะดูอยู่ไหม
ไม่เคยเปลี่ยนแปล
ถ้าไปบอกด้วยนะ
ง
เดี๋ยวจะเอาทีมงานไปช่วยถ่ายทำ
ก่อสร้าง
อ่าทุนสุริยะ ไหนดูซิ
ก่อสร้างไม่เสร็จสุขชาวบ้านวันนี้กลับมาที่ถนนพระรามสองถนนที่ทำให้พวกเรามีความสุขไม่เคยเปลี่ยนแปลงเย้ ก่อสร้างมาห้าสิบกว่าปีแล้วก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จเลยเย้
ถนนเนี่ยแข็งแรงแน่นอนเพราะพีระมิดที่ว่าแข็งแรงยังใช้เวลาสร้างน้อยกว่านี้สองเท่
ไม่ได้
สองเท้าแข็งแรง
า
แข็งแรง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 
แข็งแรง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 
สร้างตั้งแต่พ่อแม่ยังรักกันดี จนตอนนี้พ่อตาย แม่ก็ไม่อยู่แล้ว แต่ถนนก็ยังสร้างไม่เสร็
เอ้พ่อตายแล้วพ่อตายแล้วพ่อตายแล้ว
จ ถ้าวันหนึ่งพ่อแม่มาเกิดใหม่ เขาก็คงจำได้ว่าเขาเจอกันที่ไหน
เออเหมือนเดิมเลย บรรยากาศเหมือนเดิมคิดถึงเมื่อไหร่มาที่นี่ไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยน
คลิปเก่าถ่ายเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแต่ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิ
โอ้โห เหมือนเดิมเย้
ม
วอนผู้เกี่ยวข้องช่วยสร้างถนนนี้ไปนานๆเพื่อรัฐบาลจะเอาไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ถนนร้อยปีคนเปลี่ยนถนนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไม่
สมภพชอบประดับรายงานจากถนนพระรามสองถนนหน้าบ้าน
ไม่เปลี่ยน
จริงๆเนื่องจากเป็นรายการที่ล้อมาจากทุกชาวบ้าน
ค่ะ
เมื่อสมัยนั้นนี่ไอทีวี
ทุกชาวบ้าน
ยุคนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีนะคะ
หมายถึงไอทีวีอ่ะ
ไอทีวีไม่มี
เอาสมัยนั้นมาจากทุกชาวบ้านแล้วมาล้อมันมีจังหวะขึ้นตึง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 
<laughs> ค่ะ จิงเกิลเข้ารายการอ่ะเนี่ยเนี่ย
เอาเวอร์ชันแรกมาดูเนี่ยตึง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 เนี่ย
ถนนพระรามสองหรือถนนธนบุรีปากท่อ
ตอนจบสิตอนจบไหม
ตอนจบ จะมีพิธีกรเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ไม่เขาให้ชาวบ้านเลยน้องเหมือนชาวบ้านส่งคลิปมาเลย นี่ อาผมจะจินตนาการเลย คุณสุริยะนะ อาท่านรัฐมนตรีสุริยะคุณเคย อาท่านเอาอธิบดีกรมทางหลวงท่านสราวุธ เอาผู้ว่าการทางพิเศษ เอาผู้รับเหมากี่สัญญา มายืนเรียงกันเลย
ค่ะ
แล้วก็บอกสุขชาวบ้าน อันเนื่องมาจากอาผู้รับเหมา อาบริษัทกคุณรับผิดชอบตอนไหน อาสัญญาของคุณจะต้องเสร็จตอนไหน คุณเลื่อนมากี่ครั้งอะไรยังไงไล่ผู้รับเหมาพูดเลย รับรองได้ว่า อามิถุนาหกแปดเสร็จแน่นอน และทุกคนก็เย้
เย้
เอาสัญญาที่สองบริษัทอะไรนะไอ้นี่ก็พูดไปอ่าผมได้เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเกิดปัญหาช่วงโควิดยังไง โควิดทำให้เกิดปัญหาอะไรยังไงต้องดีเลย์เลื่อนออกไป แต่คราวนี้ผมได้เร่งรัดขณะเดียวกันก็ต้องระวังไม่ให้ของมันหล่นลงมาด้วย
ค่ะ
มันต้องปิดการจราจรแต่ยืนยันว่า พฤษภาเลย
เออ
เสร็จแน่นอนแล้วทุกคนก็เย้
เย้
อ้าวสัญญาที่สามจากไหนถึงไหนนะนี่ยกเป็นตัวอย่าง ขณะเดียวกัน การทางพิเศษ
<laughs> เริ่มเหนื่อย
ผู้ว่าการ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้หมวกใส่หมวกมาเลย
ค่ะ
เวลาไปถ่ายพระรามสองมันต้องระวังนะ
ทางด่วนน่ะ
Safety first ผู้ว่าการทางพิเศษก็จะมาบอกว่าเราโครงการนี้นิดๆเสร็จแน่นอนแล้วทุกคนเย่
เย้
อากรมทางหลวง ต่อไป เราคิดว่าโครงการที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเป็นเส้นทางสู่ภาคใต้ เราจะไปทำเส้นอื่นแล้ว
เออ เราไม่ทำแล้วเส้นนี้
ถ้ามาขยายเส้นนี้มันก็จะกลายเป็นถนนแปดสิบเจ็ดปี เพราะถ้าเกิดขยายอีกใช่ไหม
ค่ะ
หรือไปทำทางยกระดับขึ้นไปอีกชั้นหรือมุดใต้ดิน เพราะฉะนั้นสัญญาว่าจากนี้เป็นต้นไปพระรามสองจบแค่นี้แล้วทุกคนก็เย้
เย้ มีความสุข มีความสุข อย่างงี้ <chuckles>
ฮะ แล้วถ้าท่านทำจริง ผมจะนัดหมายทีม
ทีมโต๊ะกลม <chuckles>
เอ่อ เพื่อให้องค์ประกอบมันครบ อาทีมโต๊ะกลมไปยืน
สมภพชอบประดับยืนเลย <chuckles>
แล้วจะยืนแล้ว
สุขชาวบ้านวันนี้
เสร็จแล้วเหรอ
ถนนพระรามสองหรือ
จะเสร็จจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เศร้า
ถนนธนบุรีปากท่อ
แล้วก็เศร้าไง
พวกเราใช้ถนนธนบุรีปากท่อเป็นประจำ
ใช่ไหม
ถนนเส้นนี้ทำให้พวกเรามีความสุขมาก
เออ
เพราะถนนเส้นนี้สร้างมาสิบกว่าปีแล้ว
แล้วก็จะมีเสียง ทางหน่วยงานที่ความไปบอก
ถึงตอนนี้ก็ยังสร้างไม่
หมดเวลาของความสุขแบบของคุณแล้วพระรามสองต้องเสร็จมิถุนายนหกแปดเย้
เย้ <chuckles>
เชื่อไหม น้องใบหัวเราะอะไรคะ
ไว้ชอบมากเลยค่ะ เราทำกันดีกว่า <chuckles>
ตอนถนนสร้างใหม่ๆ
ฮะ
ตอนเนี้ยคุณปู่ตายไปแล้ว
เอ่อ นี่ คือบางคนวิเคราะห์เลย คือเหมือนกับคนเขียนบทเนี่ยเอ๊ะ นี่รู้จักกัน
<laughs>
นี่ อาคุณเขียนบทคุณตั้งใจหรือเปล่าที่คุณบอกว่าพ่อตายแล้วเนี่ย ต้องการจะสื่อความหมายใช่ไหมตั้งใจชื่อตั้งชื่อพ่อถนนพ่อตาย เพราะมันมีสคริปต์นะ
หมายถึงอันใหม่ใช่ไหมคะ
อ่า
ถ้าอันเก่าคุณปู่ คุณปู่ตายแล้ว
อันนี้บอกพ่อตาย
อันนี้พ่อตายแม่ก็ไม่อยู่แล้ว
เออนี่ท่านผู้ชมบอกตั้งใจจะให้ชื่อว่าถนนพ่อตายใช่ไหม เนี่ยท่านผู้ชมคิดเยอะนะ อ่ะ
สร้างตั้งแต่พ่อแม่ยังรักกันดี จนตอนนี้พ่อตายแม่ก็ไม่อยู่แล้วแต่ถนนก็ยังสร้างไม่เสร็
นั่น นั่น
เย้พ่อตาย
จ
มันจะได้ชื่อเล่นเลยนะ
แล้ว แล้วพ่อตายแล้ว
ถนนพ่อตาย
ถ้าวันหนึ่งพ่อแม่มาเกิดใหม่ เขาก็คงจำได้ว่าเขาเจอกันที่ไหน
เนี่ยคุณผู้ชมพ่อตายแล้วพ่อตายแล้ว
<coughs> เอาเนี่ยแต่อย่างที่บอกไอ้วิวสวยนะตะกี้
สร้างตั้งแต่พ่อแม่ยังรักกันดีจนตอนนี้พ่อ
ไอ้วิวสวยพอแล้วพอแล้ว อ่าวิววิวข้างบนสะพานลอยอ่ะ
ที่ยืนดูวิวใช่ไหมคะรำลึกความหลัง
เออ น้ำสวยนะ วิวสะพานลอยสิ เนี่ย
นี่
ดูสิภาพดูหน้าตานี่อบอุ่นนะ เออ
รำลึกความหลังอยู่ค่ะ
อืมตอนเราเด็กมันก็ยังวิ่งอยู่ตรงนี้ มันเป็นที่เดียวในโลกที่สามารถจะรำลึกได้ว่ามันไม่เปลี่ยนเลย
วอนผู้เกี่ยวข้องช่วยสร้างถนนนี้ไปนานๆ
ใช่ไหม
เดิมคิดถึงเมื่อไหร่มาที่นี่ไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยน
อ่ะแต่จริงๆนะ อันเนื่องมาจากมันขยายไม่รู้จบ น้องไบรท์
ค่ะ ใช่
ซึ่งมันก็รองรับการจราจรถูกไหม
ค่ะ
มันต้องไปหาเส้นอะไรใหม่ๆแล้วต่อไปอย่ามาบ่นนะถ้าเราไปเวนคืนเส้นอื่น เพราะต่อไปพี่คิดว่าไม่มีใครกล้าขยายพระรามสองแล้วน้องไบรท์ เชื่อพี่ไหม แต่โดยศักยภาพมันก็น่าจะเต็มแล้วนะ
ค่ะ
สิบสี่เลนนะ
สิบสี่ เลนแล้ว แล้วก็ขึ้นข้างบนแล้วด้วยมีทางด่วน
ปัญหาก็คือมันจะมีช่วงปลายๆ
ค่ะ
ก็จะไม่มีการขยายแล้ว เพราะพระรามสองนี่ยาวมากนะ ไปสิ้นสุดวังมะนาวเลยนะ
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ทำนะ
ค่ะ
ที่คุณสุริยะบอกไง
ทางด่วน
เอาพวกคุณจะรอให้รถติดก่อนใช่ไหม
เราต้องสร้างดักรถติด
คุณสุริยะพูดอย่างนี้หกแปดไม่เสร็จนะจะบอกให้
ต้องต่อไปอีกโครงการหนึ่ง
ฮะ เอาพระรามสองนี่มันยาวนะ
ค่ะ
จริงๆแต่หลายคนบอกไปกับหัวหินนี่มันโทษทรมาน
มันไกล
อืมไม่ไม่มัน
แล้วก็รถติด
มันไม่ไกลหรอกมันช้า
มัน เออ มัน ที่มันต้องใช้เวลานานเพราะรถมันติด
เออท่านผู้ชม
ค่ะ
คือ สังเกตไหม บางนาตราดเนี่ย
ค่ะ
ก็ขยายนะ แต่บางนาเขาทำล่วงหน้า
ทำก่อนที่รถจะติด
เออ
ค่ะ
ทำเร็วและสองก็คือเวลาทางด่วนเขาก็มีนะ
ค่ะ
ทางด่วนบางนาไปบางปะกงอ่ะ
ค่ะ
บูรพาวิถีที่ขึ้นราคาเมื่อวันที่หนึ่ง
อืม
ที่ขึ้นราคาเมื่อวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาห้าบาทอ่ะ
ห้าบาท
บางนาก็มีแต่ไม่ค่อยเป็นปัญหาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเส้นตะวันออกเนี่ย ข้อที่หนึ่งนะ
ค่ะ
จังหวัดปลายทางเนี่ยมันก็จะมีอยู่กลุ่มเนี้ย ชลบุรีจันทบุรีฉะเชิงเทราตราด ถูกไหม
ค่ะ ระยองระยอง
ระยอง ระยองทุเรียนน่ะ แต่ เส้นทางใต้เนี่ย สิบสี่จังหวัด
อืม
สิบสี่จังหวัดไม่นับประจวบ
ค่ะ
เพชรบุรี
ค่ะ
เนี่ยอย่างหัวหินเนี่ยน้องไบร์ทรู้ไหมจังหวัดอะไร
ประจวบค่ะ
อ่าชาม
ชะอำเพชรบุรี
อ่าเห็นไหม
ค่ะ
เออ ปลายทางเยอะ ข้อที่ต่อมา ตะวันออกตอนที่เขาทำเนี่ยบางนาตราดเคยติดไหมก็ติดแต่ไม่รู้สึกว่าสร้างไม่รู้จักจบสักที เพราะระหว่างก่อสร้างก่อนจะสร้างที่ขยับขยายทางด่วน เขาทำมอเตอร์เวย์
อืม
มีมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีไง
ค่ะ
แล้วต่อไปพัทยาระยองอ่ะ
ค่ะ
มีมอเตอร์เวย์ คือกรณีของทางใต้เนี่ยจะมีเพชรเกษมถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็มีพระรามสองก็คือธนบุรีปากท่อเดิม แต่ตะวันออกเนี่ยก็มีสุขุมวิทใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีบางนาตราดใช่ไหม แล้วก็มีวงแหวน เขาเรียกไม่ใช่วงแหวนมอเตอร์เวย์
ค่ะ
คือ มอเตอร์เวย์ทางนี้ไปก่อนมันก็เหมือนรองรับไปแล้ว
อืม
แต่พระรามสองเนี่ย ยังไม่ทันมีมอเตอร์เวย์ไปแล้ว ขยายใหญ่เลยพับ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  เพราะฉะนั้น ทำแล้วทำอยู่ นี่คนจะซ่อมยังเสียวเลย
ทำต่อ
อ่ะสมมติถนนมันต้องบำซ่อมบำรุงใช่ไหม
ค่ะ
ถึงเวลาอ่าจะซ่อมปุ๊บผู้คนบอกมันจะทำอีกแล้วเหรอ
เออ
อ่าเดี๋ยววันนี้รอดู อ่าพูดถึงพระรามสองผ่านไป
คุณสุริยะลงพื้นที่วันนี้ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อสิ